Hi.
ไปจ้ะ ไปปลูกผัก ได้เวลาลงเม็ดผักแล้ว จะเพาะพันธุ์ผักจ้ะ วันนี้ฝนตก ฝนอย่างแรงเลยจ้ะวันนี้ เลิก น่าจะหมดหิมะแล้วจ้ะ แต่เดี๋ยวจะเพาะตรงนี้แหละ จ้ะ ดินจะชุ่มมากเลย นี่จ้ะ อันนี้เป็นเม็ดพริก นี่จ้ะ เป็นเม็ดพริกที่เก็บไว้เอง เม็ดพริกหวานนะจ๊ะ เขาเรียก sweet pepper หรือเปล่าไม่รู้เนาะ เขาเรียกพริกหวานนั่นแหละจ้ะฝรั่ง นี่เก็บแล้วก็จะมาโรยเองเลยจ้ะ จะลองเพาะดูมันจะเกิดให้ไหม ลองทำครั้งแรกอะจ้ะ แต่มันจะมีกล่องที่ว่าลุงป๊อปแกเพาะปีที่แล้ว แต่น้อยไม่ชอบ น้อยจะเพาะกับดินเลย แล้วก็แยกไปปลูกเหมือนบ้านเราทำกันสมัยแต่ก่อนนะจ๊ะ ก็ได้กินอยู่จ้ะ ไม่เห็นจะเป็นไรเลย ปีที่แล้วน้อยก็ทำ เอาแบบ ทีๆไว้ มันคงจะไม่งอก หมดทุกต้นหรอก ก็หวังว่าจะได้กิน ถมไว้เลย แล้วก็ทำร่องกรีดไว้อีกพันหนึ่ง ตรงนี้ อันนี้จะเป็นเพาะแนวผักกาดขาว วิเอากระป๋องมาให้แม่สิลูก อันนี้เป็นกระป๋องเม็ดผัก นี่เยอะแยะเลยจ้ะเม็ดผัก <laughs> วันนี้จะเพาะอะไรมั่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้เม็ดผักชีลาวไม่ต้องเพาะมันละเต็มละ นี่จ้ะเมื่อกี้ทำวิดีโอ มีพี่เป้ยโทรมาให้น้องเบนไปทำงานอีกแล้วจ้ะบ่าย 3เดี๋ยวเรารีบทำวิดีโอ จะได้ ไปทำงานเนาะ ไอ้มะเขือเทศปลูกเยอะไม่ได้หรอกเอาสัก5-6 เม็ดก็พอ 5-6 เม็ดเลยเพาะมะเขือเทศไว้ช่วงนี้ นี่เพาะไว้ตรงนี้คือมะเขือเทศ เพาะแล้วต้องจำ แล้วอันนี้เป็นบรอกโคลีจ้ะ บรอกโคลีนี่ก็งอกดีดีจ้ะเพาะปีที่แล้วงอกเต็มเลย แต่ก็เพาะ ปีนี้เพาะหมดจ้ะซื้อเม็ดพันธุ์ค้างปีนะเนี่ยไม่รู้ว่าจะ งอกดีหรือเปล่านะ ถ้ามันงอกเยอะก็ไม่มีที่ปลูกเยอะดี <laughs> ไม่ว่านะเนาะ ไม่รู้มันจะงอกเยอะประมาณไหน แล้วก็ปลูกเม็ดผักกาดขาววันนี้จะลงสัก 3-4 อย่าง มะเขือเทศพริก แล้วก็ผักกาดขาว เม็ดเก่าไม่แน่ใจว่ามันจะงอกหมดหรือเปล่า มันเหลือนิดเดียว โอ้เม็ดเยอะอันนี้ โอ้ย ฉีกถุงเลยวันนี้ เพราะว่าถ้าเม็ดค้างปีหลายปีไม่รู้ว่ามันจะแข็งแรงอยู่เปล่าเนาะ อันนี้เป็นบรอกโคลี กับมะเขือเทศมะเขือเทศปลูกมาเยอะ เพาะไว้ 5-6 เม็ด แล้วอันนี้ก็จะเป็น ผักกาดขาว แถวนี้จะเพาะผักกาดขาว ข้างใต้นี่เป็นดินไอ้นี่จ้ะข้างบนนี่เป็นดินปุ๋ยหมัก เม็ดผักกาดขาวปีที่แล้วเหมือน ดูไม่ออกว่ามันงอกตรงไหนเลย จริงผักกาดขาวนี่น้อยชอบกินนะจ๊ะของโปรดเลย ซื้อเขากินประจำ มีที่ปลูกเองก็ปลูกไว้กิน แถวนี้จะเป็นผักกาดขาว เพาะหมดเลย <laughs> เพราะว่าเม็ดมัน2 ปีแล้วจ้ะถ้ามันค้างปีไม่รู้จะดีหรือเปล่าเนาะ เพาะทิ้งไว้
น่าจะเร็วนะจะบ่าย 3แล้ว
ลูกสาวเร่งแล้วจ้ะเดี๋ยว จ้ะ จะเพาะกันแบบง่ายๆแบบนี้เลยจ้ะแบบบ้านๆเรา เดี๋ยวเราดูผลงาน ถ้าไม่มีหิมะลงมาน่าจะรอดจ้ะ ถ้าหิมะลงมาอาจจะไม่รอด แม่เคยเพาะเม็ดพริกไว้ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะดินเนี่ย ไม่รู้ว่า จะงอกหรือเปล่าเดี๋ยวลองเพาะเพิ่มไว้หน่อย อันนี้ก็เม็ดพริกก็จะเม็ดพริกจากลูกเลยจ้ะ เม็ดเดียวก็เหลือกินเหลือใช้เด้อเม็ดพริกนี่ จะเพาะตรงนี้แหละ ตรงนี้ไม่มีอะไรหรอกแม่จำได้แม่ไม่มีอะไรมาเพาะไว้ตรงนี้ ไส้เดือนเต็มเลย จาก4-5 ต้น6 ต้น7 ต้นก็ถมไปแล้ว เม็ดพริกนี่มันเผ็ดไป เดี๋ยวจะลองเพาะฟักทองไว้ ฟักทองนี่ไม่อยากปลูกแล้วมันกินพื้นที่อ่ะ เดี๋ยว ลุงป๊อปบ่น ป๊อปแกห่วงสวนแกอยู่นะจ๊ะลุงป๊อปอ่ะ เดี๋ยวจะลองเพาะฟักทองไว้ตรงนี้ โอ้ยมันมีปลวกอ่ะ มันมีปลวกเดี๋ยวปลวกกินเหมือนแตงเคยเอาแตงมาปลูกตรงนี้ปลวกกิน จ้ะเดี๋ยว ลองเอาฟักทองมาทิ้งไว้ตรงนี้สักหลุม โอ้ยเม็ดผักแม่หกเต็มเลยไปแล้ว อันนี้ต้นฟักสิงโตเด้อจัน จ้ะ มาหนูเดินมาตรงนี้สิลูกแม่จะเพาะฟักทองสักหลุม จ้ะลองเพาะทิ้งไว้เม็ดมัน <laughs> แฟบๆยังไงไม่รู้จะงอกหรือเปล่า จะปลูกผักแบบบ้านๆเลยเนี่ย สมัยก่อนพ่อแม่พาปลูกแบบนี้เลยจ้ะฝนตกก็มาขุดหลุมฝัง แล้วมันก็งอกเลยกิน นี่จ้ะ สองหลุมเม็ดเยอะ ที่ใส่เยอะนี่เพราะว่าไม่แน่ใจว่า <laughs> เม็ดผักมันจะงอกหรือเปล่า จ้ะเสร็จแล้วเดี๋ยวฝนก็ตกมาไม่ต้องรดน้ำคืนนี้เขาบอกฝนจะตกอีก แล้วนี่จ้ะเม็ด ผักชีเพาะๆไว้หน่อย เพาะๆไว้หน่อยกินไม่ทันหรอก เดี๋ยวเพาะเม็ดผักชีไว้ตรงนี้สัก 2-3 เม็ด พอเยอะ ก็ กินเขาไม่ทันหรอก <laughs> อันนี้นะจ๊ะ ชีลาวนี่ไม่ต้องเพาะเดี๋ยวมันงอกตรงนู้นเต็มเชื่อ เสร็จแล้วจ้ะแค่นี้แหละ เก็บเข้าบ้าน <laughs> เก็บของเก็บของ อุ้ยอันนี้เม็ดอะไร เม็ด มะเขือเทศ มันหล่นอะหรือว่ามันอยาก จะเกิดแถวนี้ ฝังมันเลย เห็นไหม <laughs> กดไปในดินหวังมันจะงอกแต่เม็ดผักเพียบ ขนาดนี้ยังเหลือเพียบเลย เอาใบกะเพราฝรั่งปลูกไว้สัก 2-3 ต้นก็ดีเลย ลืม ปลูกเพาะไว้สัก 2-3 ต้น จ้ะ เมื่อปีที่แล้วปลูก4 เม็ดมันงอก4 เม็ดเลย <laughs> มันงอกดีอ่ะ ฝังไว้ เป็นหลุมมันเลยอ่ะไว้ตรงนี้แหละ ไว้สัก 2-3 เม็ด แค่นี้แหละ มันก็งามแล้ว รอดูผลงานแล้วกัน เดี๋ยวรอดูผลงานไม่รู้เมื่อไหร่จะงอกปีที่แล้วน่ะนานนะกว่ามันจะงอกอะจ้ะ จ้ะ เมล็ดก็ยังเหลืออยู่ เมล็ดผักค้างปี อันนี้ก็เป็นดอกไม้อันนี้คือ อันนี้เป็นต้นสะระแหน่ เก็บไว้จะเก็บไว้ เก็บไว้อย่างดีเลยในกระป๋อง จ้าวันนี้นะก็คงต้องลากันแค่นี้เลยจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้าสวัสดีจ้า